สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ จากวิดีโอช่องฮักธรรมะ ชื่อเรื่องนี้สะดุดเลยครับ ใครได้ฟัง ถือว่ามีบุญมหาศาล กรรมจริงไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อเรื่องนี้ก็ทำให้เราอยากรู้เลยนะคะว่า เอ๊ะทำไมการแค่ได้ฟังเรื่องนี้เนี่ย ถึงกับต้องมีบุญมหาศาลเลยเหรอ
นั่นสิครับ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันหน่อย ว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้เขาพูดถึงอะไรบ้าง ประเด็นหลักๆ เกี่ยวกับกฎแห่งกรรม การสร้างบุญ แล้วก็เอ่อความหมายของการได้มาเจอกับคำสอนพวกนี้
ค่ะ ภารกิจเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นสำคัญจากมุมมองที่เขานำเสนอ มาดูกันว่ามันมีอะไรที่เราอาจจะเอาไปปรับใช้ หรือชวนให้คิดต่อได้บ้างนะคะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราจะเริ่มตรงไหนกันดีครับ มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษก่อนไหม
คิดว่าเราควรจะเริ่มตามที่ชื่อเรื่องเขาเกริ่นไว้นะคะ คือทำไมการได้ฟังธรรมะ หรือเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ย มันถึงไม่ใช่เรื่องธรรมดาทำไมเขาถึงบอกว่าต้องเป็นคนมีบุญ มีวาสนาถึงจะได้ยินได้ฟังเรื่องพวกนี้
อืม ครับครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลย ทำไมล่ะครับ
คือในวิดีโอเขาอธิบายประมาณว่ามันไม่ใช่แค่การเปิดเจอคลิปโดยบังเอิญนะคะ แต่มันเกี่ยวกับเอ่อความพร้อมข้างในจิตใจของแต่ละคน เหมือนกับว่าคนคนนั้นต้องมีทุนเดิมอยู่บ้างแล้ว อาจจะเป็นบุญเก่าที่เคยทำไว้
เป็นแรงส่งว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ พอถึงจังหวะที่ใช่ ปัจจัยมันก็เอ่อดึงดูดให้มาเจอมาสนใจ ในขณะที่คนอื่นๆ อาจจะยังยุ่งอยู่กับเรื่องนอกตัว หรือยังไม่เปิดใจกับเรื่องพวกนี้ การที่ใครสักคนจะหยุดฟัง แล้วก็เปิดใจรับฟังได้เนี่ยเขาเลยมองเป็นสัญญาณของบุญวาสนา
อืม เข้าใจได้ครับ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเข้ามาหากัน
ค่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญซะทีเดียว
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องบุญเรื่องวาสนา มันก็ต้องโยงไปถึงเรื่องสำคัญที่สุดเลย คือกฎแห่งกรรมนี่แหละครับ แหล่งข้อมูลนี้เขามองกฎแห่งกรรมยังไงครับ มันเป็นเรื่องลึกลับไหม หรือว่าเป็นเอ่อกฎธรรมชาติ
เขาอธิบายชัดเจนเลยค่ะว่า มันคือกฎธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ หรือใครมาดลบันดาล มันทำงานตรงไปตรงมาเหมือนกฎอื่น ๆ เลยค่ะ เช่นพระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกตกทางตะวันออก หรือน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
อ๋อ คือเป็นระบบเหตุและผลที่ทำงานของมันเอง
ใช่ค่ะ ทำงานเที่ยงธรรมไม่ต้องมีใครควบคุมเลย ทุกการกระทำของเราทั้งทางกาย วาจา หรือแม้จะทางใจ
ความคิดนี่ก็นับด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นๆ คนเน้นว่าเจตนานี่แหละ คือตัวกำหนดพลังของกรรมเลย ทำดีด้วยเจตนาดี ผลก็ดี ทำไม่ดีเจตนาร้าย ผลก็ร้ายตามนั้น
แล้วผลนี่มันมาเร็วมาช้าต่างกันไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ บางทีก็เห็นผลทันตา บางทีก็รอไปก่อน หรือบางทีอาจจะส่งผลข้ามภพข้ามชาติไปเลยก็ได้ค่ะ
โห ตรงนี้น่าคิดมากเลย เพราะหลายคนสงสัยไงครับ ว่าถ้ากฎแห่งกรรมมันยุติธรรมทำไมชีวิตคนเรามันต่างกันขนาดนี้ บางคนเกิดมารวยสบาย บางคนลำบากยากเข็ญ
ค่ะ ประเด็นเนี้ยเขาก็มองว่าความแตกต่างหลากหลายในชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันเป็นเหมือนภาพสะท้อนของกรรมเก่า บวกกับกรรมปัจจุบันที่เราทำกันมา
เหมือนเป็นผลรวมของการกระทำ
ใช่ค่ะ ทั้งจากอดีตชาติแล้วก็ในชาตินี้ด้วย ทั้งฐานะ หน้าตาสุขภาพสติปัญญาโอกาสต่างๆ มันสะท้อนสิ่งที่เราเคยทำมานะคะ จากมุมมองของเขานะคะ
ฟังดูแล้วกฎนี้มันแฟร์มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าใครก็หนีไม่พ้น ไม่ว่าจะมีอำนาจหรือรวยแค่ไหน
จริงค่ะ เหมือนที่เขาพูดว่า อยากรู้อดีตให้ดูผลในปัจจุบัน อยากรู้อนาคตให้ดูเหตุที่ทำในปัจจุบัน
โอ้โห คมมากเลยครับ เหมือนเงาตามตัวจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป
ๆ กรรมเล็กน้อย ยังไงครับ
เขาเปรียบเหมือนหยดน้ำค่ะ หยดทีละนิดนิดน้อยลงโอ่ง
แต่สุดท้ายก็เต็มโอ่งได้
ใช่เลยค่ะ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ทั้งดีและไม่ดีที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆ เนี่ย มันสะสมพลังงานนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อชีวิตเราได้กับไม่น่าเชื่อเลย มีตัวอย่างที่เขาเล่าไว้ด้วยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ น่าสนใจ
มีเรื่องผู้ชายคนหนึ่งค่ะที่ชอบเอ่อแกล้งสัตว์เล็กๆนะคะ ไม่ได้ฆ่านะคะ แต่แบบทำไปเพราะสนุกคึกคะนอง
อือหือ
กรรมเล็กๆ น้อยๆ จากการเบียดเบียนคนอื่นแบบนี้ พอสะสมไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าบั้นปลายชีวิตเขาเนี่ย เจ็บออดๆแอดแอดตลอด ร่างกายอ่อนแอไม่ค่อยมีความสุขเลยค่ะ
แค่แกล้งเล่น ๆ นี่นะ
ใช่ค่ะ เพราะมันสะท้อนจิตใจที่ขาดเมตตา แล้วก็สร้างความทุกข์ให้ผู้อื่น แต่ในทางกลับกันก็มีเรื่องคุณยายฐานะยากจนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเงินทองอะไรมาก แต่แกมีศรัทธาชอบไปช่วยกวาดลานวัด ถวายข้าว ถวายผลไม้เล็ก ๆ น้อยๆ เท่าที่แกมี แต่ทำด้วยใจที่เอ่อบริสุทธิ์จริงๆ
ครับผม
บุญเล็ก ๆ น้อยๆ ที่ทำสม่ำเสมอแบบนี้กลับส่งผลให้ลูกหลานแกเนี่ยโตมาเป็นคนดีกตัญญูชีวิตครอบครัวมีความสุขความเจริญ
เห็นภาพความต่างชัดเลยครับ ระหว่างกรรมดีกับกรรมชั่วเล็ก ๆ น้อย ๆ และมีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกเรื่องเป็นเศรษฐีที่รวยมาจากการเอ่อโกงคนอื่นเบียดเบียนคนอื่น
ครับ
แม้จะมีเงินทองล้นฟ้า แต่ชีวิตกลับไม่สงบสุขเลยค่ะ เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ครอบครัวก็มีแต่ปัญหา สุดท้าย ทรัพย์สินที่หามาก็เอาไปไม่ได้อยู่ดี
หู ฟังแล้วต้องย้อนมองตัวเองเลยนะครับว่า ทุกวันนี้เรากำลังหยอดอะไรลงโอ่งชีวิตเราอยู่บ้าง
ใช่เลยค่ะ
แล้วมีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจคือ ที่เขาบอกว่ากรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการสะท้อนกลับ อันนี้เอ่อหมายความว่ายังไงครับ
คือเขาพยายามจะเปลี่ยนมุมมองเรานะคะ ว่าผลที่เราได้รับ ไม่ใช่ว่ามีใครมาลงโทษเรานะ แต่มันเหมือนเสียงสะท้อนในหุบเขามากกว่า เราตะโกนอะไรออกไปก็ได้ยินเสียงนั้นกลับมา หรือเหมือนเงาของเราเอง
อ๋อ
พอมองแบบนี้ปุ๊บ เราจะเลิกโทษปัจจัยภายนอกไปเลย ไม่ว่าจะเป็นโชคชะตา ฟ้าดิน หรือคนอื่น
แต่จะหันกลับมารับผิดชอบการกระทำตัวเอง
ถูกต้องค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอเข้าใจว่าผลมันคือกระจกสะท้อนการกระทำของเราเอง เราก็จะเริ่มไปโฟกัสที่การปรับปรุงเหตุ คือความคิดคำพูด การกระทำของเรา แทนที่จะไปนั่งเสียใจหรือต่อสู้กับผลที่มันเกิดขึ้นแล้ว
โอ้โห อันนี้น่าจะเปลี่ยนมุมมองเวลาเจอปัญหาได้เยอะเลยนะครับ แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ก็อาจจะลองถามว่า เอ๊ะ การกระทำอะไรของเรานะ ที่มันนำมาสู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนไปเลย
ทีนี้พอเราเริ่มเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมมากขึ้นแล้ว แหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ไปที่การลงมือทำในเชิงรุก คือการสร้างบุญ ทำไมเขาถึงเน้นเรื่องนี้มากครับ แล้วบุญในความหมายนี้มันคืออะไร ใช่แค่การไปวัดทำบุญหรือเปล่าครับ
ที่เน้นก็เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าทุกอย่างมีเหตุมีผล การสร้างเหตุที่ดีหรือบุญเนี่ยแหละค่ะ คือวิธีสร้างอนาคตที่ดีให้ตัวเอง บุญในที่นี้เนี่ยเขาเปรียบเหมือนสมบัติที่แท้จริงของเราเลยนะคะ
สมบัติที่แท้จริง
ค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ติดตัวเราไปได้จริง ๆ ข้ามภพข้ามชาติเลย ต่างจากเงินทองชื่อเสียง เกียรติยศ ที่พอเราตายไปก็จบกัน เอาไปไม่ได้
อืม จริงด้วยครับ
บุญเหมือนเป็นพลังงานบวก เป็นเสบียง เป็นกรอบป้องกัน แล้วก็เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเรา แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ การสร้างบุญเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการให้เงินให้ทองนะคะ
มีวิธีอื่นอีก
มีหลายวิธีมากเลยค่ะ ที่ทุกคนทำได้ในชีวิตประจำวัน หลักๆ ที่เขาพูดถึงมี ห้า อย่างค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง คือทาน หรือการให้ค่ะ อันนี้กว้างมาก ไม่ใช่แค่เงิน แต่รวมถึงการให้รอยยิ้ม ให้กำลังใจ แบ่งปันน้ำใจ ให้ความรู้ ให้อภัย ทั้งหมดนี้คือทานหมดเลย
อ๋อ การให้อภัยก็นับเป็นทาน
ใช่ค่ะ เป็นทานที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ สอง คือศีล การรักษาศีล โดยเฉพาะศีลห้าพื้นฐาน ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดลูกเมียใคร ไม่โกหก ไม่ดื่มเหล้า ศีลนี้เหมือนรั้วค่ะ ป้องกันไม่ให้เราไปสร้างกรรมไม่ดีเพิ่ม แล้วบุญที่ทำมาก็ไม่รั่วไหลออกไป
เหมือนภาชนะรั่ว ถ้าไม่มีศีลบุญก็หายหมด
ประมาณนั้นเลยค่ะ สาม คือ ภาวนา อันนี้คือการฝึกจิต ฝึกสติ อาจจะนั่งสมาธิ เดินจงกรม หรือแค่มีสติรู้ตัวในชีวิตประจำวัน จิตที่ฝึกดีแล้วจะมีพลัง มีปัญญา อันนี้ถือเป็นบุญขั้นสูงเลยค่ะ
สี่ละครับ
สี่ คือการให้อภัยค่ะ อันนี้เขาย้ำมาก เพราะมันคือการตัดวงจรเวรกรรม ปลดปล่อยตัวเราเองจากความทุกข์ ความแค้น ไม่ใช่เพื่อใครเลยนะคะ เพื่อตัวเราเองล้วน
ปลดล็อกตัวเองว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ค่ะ และสุดท้าย ห้า คือ การปล่อยวาง คือการฝึกใจให้เข้าใจความจริงว่า ทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนไปตลอด อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ พอใจไม่ยึด มันก็เบา ก็ว่าง พร้อมรับสิ่งดีๆเข้ามา
ฟังดูแล้วการสร้างบุญนี่มันครอบคลุมทั้งชีวิตเลยนะครับ ทั้งกายวาจาใจ แล้วก็หลายอย่างต้องใช้เงินเลย แค่ปรับที่ใจเรา
ถูกต้องค่ะ นั่นแหละคือหัวใจสำคัญที่เขาอยากจะสื่อเลย คือใครๆก็สร้างบุญได้ค่ะ ไม่เกี่ยวกับฐานะเลย
ครับผม แล้วจากเรื่องบุญก็มาถึงอีกธรรมที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ธรรมะ ในวิดีโอเขาบอกว่า ธรรมะเนี่ยคือขุมทรัพย์อันประเสริฐ ล้ำค่ากว่าเงินทองอีกทำไมถึงขนาดนั้นเลยครับ
ค่ะ เขาเปรียบธรรมะเหมือนกระจกวิเศษนะคะ
กระจก
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่กระจกส่องหน้าธรรมดานะคะ เป็นกระจกส่องเข้าไปในใจเราเลยทำให้เราเห็นเอ่อตัวตนจริง ๆ ของเราที่ปกติมันอาจจะถูกบดบังอยู่ เราจะเห็นกิเลสข้างใน ทั้งโลภโกรธหลงที่ซ่อนอยู่ เห็นความไม่รู้ความเข้าใจผิดต่างๆ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเรามี
อ๋อ เหมือนมีอะไรเปื้อนหน้า แต่ไม่เคยเห็นจนได้ส่องกระจก
ใช่เลยค่ะ แล้วกระจกนี้ไม่ได้ส่องแค่กิเลสนะคะ ยังส่องให้เห็นความจริงของชีวิตด้วย เช่น ทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ชีวิตมันก็มีทุกข์เป็นธรรมดา แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราจริง ๆ ให้ยึดมั่นถือมั่น อนัตตา
การเห็นความจริงพวกนี้มันช่วยได้ยังไงครับ
พอเราเห็นความจริงพวกนี้บ่อยๆ ค่ะ มันจะเริ่มคลายความยึดติดลง ความทุกข์มันก็จะน้อยลงไปด้วย เหมือนกรณีพระองคุลิมานที่เปลี่ยนจากโจรมาเป็นพระอรหันต์ได้ ก็เพราะธรรมะนี่แหละค่ะ ที่เป็นกระจกให้ท่านเห็นความผิดที่ทำไป
เข้าใจแหละครับว่าทำไมถึงล้ำค่า เพราะมันเปลี่ยนเราจากข้างในจริง ๆ ไม่เหมือนเงินทองที่มีเท่าไหร่ก็อาจจะยังทุกข์อยู่ดี
ใช่ค่ะ เขาเทียบให้เห็นชัดเลยว่า ทรัพย์ทางโลก พวกเงินทอง บ้านรถ ตำแหน่งเนี่ย มันไม่จีรัง เอาติดตัวไปตอนตายไม่ได้เลย
ครับ
แต่ทรัพย์ทางธรรม หรืออวิยทรัพย์พวกศรัทธา ศีล ปัญญา ความเข้าใจในธรรมะ บุญกุศลต่างๆ อันนี้สิคะที่ติดตัวเราไปได้ข้ามภพข้ามชาติเลย แล้วยิ่งเราแบ่งปันธรรมะ หรือเอามาใช้ในชีวิตเท่าไหร่ ทรัพย์พวกนี้ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นด้วย ไม่เหมือนเงินที่ใช้แล้วหมดไป
เป็นขุมทรัพย์ที่ยิ่งใช้ยิ่งมียิ่งให้ยิ่งเพิ่ม สุดยอดเลยครับ แล้วเป้าหมายสูงสุดล่ะครับ ของการศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมตามแนวทางที่เขานำเสนอคืออะไรครับทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร
เป้าหมายสูงสุดที่เขาชี้ไปก็คือความสงบค่ะ ไม่ใช่ความสุขแบบโลกโลกที่ต้องวิ่งหา ต้องพึ่งพิงสิ่งภายนอกตลอดเวลา แต่เป็นความสงบเย็นจากข้างในใจจริง ๆ เขาอ้างพุทธพจน์เลยค่ะว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี
ความสงบคือสุดยอดความสุข
ใช่ค่ะ เป็นความสุขที่แท้จริง ยั่งยืน แล้วความสงบนี้มันซื้อไม่ได้นะคะ ต้องเกิดจากการฝึกฝน จากการปฏิบัติด้วยตัวเองเท่านั้น
แล้วต้องปฏิบัติยังไงครับ เขามีบอกแนวทางไหม
มีค่ะ เขาพูดถึงมรรคมีองค์แปดว่าเป็นทางสายกลางที่จะนำไปสู่ความสงบและความดับทุกข์ได้
มรรคแปด
ใช่ค่ะ มันคือองค์ประกอบ แปด อย่างที่ต้องฝึกไปพร้อมๆกัน ทั้งด้านปัญญา ความเห็นถูก ความคิดถูก ด้านศีล พูดถูก ทำถูก เลี้ยงชีพถูก และด้านสมาธิ พยายามถูก ระลึกถูก ตั้งใจมั่นถูก พูดง่ายๆคือการปรับทั้งความคิด คำพูด การกระทำให้มันถูกต้อง สอดคล้องกับความจริง ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งนะคะ
เหมือนเป็นแผนที่นำทางชีวิตเลยนะครับเนี่ย ขอวนกลับมานิดนึงครับ เรื่องบุญกับวาสนาที่เราคุยกันตอนต้น สรุปแล้วสองคำนี้ มันสัมพันธ์กันยังไงในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ครับ
เขาอธิบายเชื่อมกันแบบนี้ค่ะ บุญก็คือพลังงานดีๆ ที่เราสร้างขึ้นในปัจจุบัน จากการทำดีทางกายวาจาใจ เหมือนเราเติมน้ำมันดีๆ ให้รถ ส่วนวาสนาเนี่ยมักจะหมายถึงผลบุญเก่าหรือต้นทุนเดิมที่เราสะสมมาจากอดีต เหมือนคุณภาพรถที่เราได้มาแต่แรก
อ๋อ
การที่เราได้มาฟังธรรมะหรือสนใจเรื่องพวกนี้ ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเรามีวาสนาเดิมดีอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือวาสนามันไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวนะคะ
เปลี่ยนแปลงได้
ได้ค่ะ เราสร้างวาสนาใหม่หรือปรับปรุงต้นทุนเราให้ดีขึ้นได้ด้วยการสร้างบุญเพิ่มในปัจจุบันนี้แหละค่ะทำไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ
ชัดเจนเลยครับ บุญคือ Input ปัจจุบัน วาสนาคือ Output จากอดีตบวกปัจจุบันที่ส่งผลต่ออนาคต แล้วเราก็เปลี่ยนมันได้ สุดท้ายแล้วครับ มีข้อคิดอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญ ที่เขาเน้นย้ำเพื่อนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการตื่นรู้บ้างไหมครับ
มีหลายข้อเลยค่ะที่สรุปได้ดีมากๆสำหรับการตื่นจากความหลงผิดนะคะ ข้อแรกเลยคือยอมรับความจริงเรื่องความไม่เที่ยงค่ะ ไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้าแม้แต่ตัวเรายอมรับได้ก็ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น
ครับ
สอง คือมองให้เห็นว่าศัตรูตัวจริงไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่สถานการณ์ แต่คือกิเลสในใจเราเองนี่แหละ โลภโกรธหลง
ต้องสู้กับใจตัวเอง
ใช่ค่ะ สาม คือการเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มที่แก้ที่ตัวเราไม่ใช่พยายามเปลี่ยนคนอื่นหรือเปลี่ยนโลก สี่ คือเห็นคุณค่าของเวลาค่ะ ทุกวินาทีมีค่า ใช้มันสร้างบุญสร้างความดี ห้า คือชัยชนะที่แท้จริง คือการชนะใจตัวเอง ควบคุมตัวเองได้ และสุดท้ายความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่าง แต่อยู่ที่ใจที่สงบ รู้จักพอและปล่อยวางเป็นค่ะ
โอ้โห เป็นชุดความคิดที่ทรงพลังมากเลยนะครับ ถ้าทำได้จริงนี่ชีวิตคงเปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ การตื่นรู้ในมุมนี้ก็คือการตื่นจากความฝัน จากความเข้าใจผิดๆ แล้วหันมาใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญาจริง ๆ
ครับ การคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพรวมจากช่องฮักธรรมะชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องกฎแห่งกรรมที่ตรงไปตรงมา การสร้างบุญที่ทำได้ตลอดเวลา และคุณค่าของธรรมะที่เป็นเหมือนกระจกและแผนที่นำทางชีวิต ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ชี้ว่าความสุขสงบในชีวิตเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นกับโชคชะตาอย่างเดียว แต่เราสร้างได้ เลือกได้ ด้วยการกระทำและความเข้าใจของเราในปัจจุบัน
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันเล่น ๆ นะคะ ถ้าทุกการกระทำทุกความคิดทุกคำพูดของเราตอนนี้ มันคือการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในสวนชีวิตสำหรับอนาคต ตอนนี้เรากำลังตั้งใจปลูกดอกไม้สวยๆ หรือว่าเรากำลังเผลอหว่านเมล็ดวัชพืชลงไปในสวนของเราโดยที่ไม่รู้ตัวกันแน่คะ นี่ก็คือการย้ำเตือนถึงพลังของการกระทำในปัจจุบัน ที่จะสร้างอนาคตของเราตามกฎแห่งกรรมนั่นเองค่ะ
เป็นคำถามที่ชวนให้หยุดคิดแล้วก็กลับมาสำรวจตัวเองจริง ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับมุมมองดีๆ จากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของการสนทนาของเราในครั้งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วบุญในความ